สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ คือเรื่องพึ่งตนพึ่งธรรม
ครับผม
แล้วก็มีข้อมูลจากคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย หรือที่เรียกว่าพุทธวจนะ แล้วก็มีคำอธิบายจากครูบาอาจารย์ด้วยค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจแก่นแท้ของหลักการนี้กัน
ครับ ดีเลยครับ เราจะมาดูกันว่าหลักการนี้มันคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงสำคัญ
ค่ะ
แล้วทำไมเราถึงต้องพึ่งตัวเอง พึ่งธรรมะ ไม่ใช่สิ่งอื่น แล้วถ้าเราเอาไปใช้จริง ๆ เนี่ย ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปทางไหนได้บ้าง
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มกันที่คำสอนที่เป็นหัวใจหลักเลยนะคะ อัตตทีปาดิหรัตถะ อัตตสรณา อนัญญสรณา ธรรมทีปา ธรรมสรณา อนัญญสรณา คำนี้แปลว่าอะไรคะ
ครับบทนี้สำคัญมากครับ แปลตรงๆก็คือ จงมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นที่พึ่งที่ระลึก ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งที่ระลึก จงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งที่ระลึก
อืม
พูดง่ายๆก็คือให้เราพึ่งตัวเองนี่แหละ แล้วก็พึ่งธรรมะ คือความจริงหรือคำสอน เป็นแสงนำทาง เป็นที่ยึดหลักในชีวิตเราครับ
ฟังดูมีพลังนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบตัวเองมากๆเลย แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะคำว่ามีตนเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะเนี่ย มันต้องทำยังไงล่ะคะ
ครับ คือมันมีความหมายซ้อนๆกันอยู่นะครับ ถ้าเอาแบบง่ายที่สุดเลยนะฮะ ก็คือเราเอาคำสอนดีๆ ที่พิสูจน์แล้วว่าจริง อย่างคำสอนพระพุทธเจ้า
ค่ะ
เอามาลองทำดู ปฏิบัติดูด้วยตัวเอง พอลองทำแล้วมันเกิดผลจริง แก้ปัญหาได้ชีวิตดีขึ้น เราก็จะมั่นใจว่า อ๋อ จริง ๆ เราพึ่งการกระทำพึ่งปัญญาตัวเองได้เนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือการเอาธรรมมาปฏิบัติให้เกิดผลที่ตนนั่นเองครับ
เหมือนใช้ธรรมะเป็นแผนที่นำทางชีวิตเราเอง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วถ้ามองให้ลึกลงไปกว่านั้นอีกหน่อยล่ะคะ การพึ่งตนเองจริง ๆ เลยเนี่ยมันเป็นแบบไหน
ครับ ถ้าลึกลงไปอีกเนี่ย ก็คือการฝึกใจเราให้มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา
สติ
ใช่ครับ การมีสติคือรู้ทันความคิด ความรู้สึก การกระทำของเราเองณปัจจุบัน ไม่ปล่อยให้ใจมันไหลตามอารมณ์ไป ไม่ว่าจะชอบไม่ชอบที่มากระทบ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ พอเราฝึกสติให้แข็งแรง จนเราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ ไม่เป็นทาสสิ่งเร้าภายนอก ควบคุมตัวเองได้
อืม
อันนี้แหละครับ คือการมีตนเป็นประทีปจริง ๆ ซึ่งแกนของการฝึกแบบนี้ก็คือสติปัฏฐาน 4 การระลึกรู้กาย เวทนาจิต ธรรม ตามจริงอยู่เรื่อยๆ ถ้าทำได้นะ ชีวิตจะมั่นคงปลอดภัยจากทุกข์ได้เยอะเลยครับ
แปลว่าการรู้ทันอารมณ์ความคิดตัวเองนี่สำคัญมากเลยนะคะ ในการพึ่งตนเอง แล้วคำว่าพึ่งธรรมล่ะคะ นอกจากจะหมายถึงคำสอนแล้วยังมีความหมายอื่นอีกไหมคะ
มีครับคำว่าธรรมเนี่ยยังหมายถึงความจริงตามธรรมชาติ หรือกฎธรรมชาติด้วยครับ
กฎธรรมชาติ
ใช่ครับ อย่างเช่นกฎแห่งกรรมที่ว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วได้ชั่ว หรือกฎที่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยของมัน
ค่ะ
การพึ่งธรรมในแง่นี้ก็คือการใช้ปัญญาทำความเข้าใจกฎพวกนี้ รู้ว่าอะไรคือเหตุของความสุขความเจริญ อะไรคือเหตุของความทุกข์ความเสื่อม แล้วก็เลือกดำเนินชีวิตให้มันสอดคล้องกับเหตุปัจจัยที่ดี
อ๋อ คือสร้างเหตุที่ดีเอง
ถูกต้องครับ ละเว้นเหตุที่ไม่ดี ไม่ใช่มัวแต่ไปอ้อนวอน หรือหวังลมๆแล้งๆ แต่เราลงมือสร้างเหตุที่ถูกที่ควรด้วยตัวเอง อันนี้ก็เป็นการพึ่งธรรม และมันก็ทำให้เราพึ่งตนเองได้จริง ๆ ครับ
การเชื่อมโยงกับกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมนี้น่าสนใจมากค่ะ เหมือนเคยได้ยินว่าท่านพุทธทาสภิกขุท่านก็เคยอธิบายเรื่องนี้ไว้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านพุทธทาสท่านอธิบายไว้คมคายมาก ท่านบอกว่า พึ่งตนนั้นคือพึ่งธรรม พึ่งธรรมนั่นแหละคือพึ่งตน
อืม
ท่านชี้ว่าตนที่เราควรพึ่งจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่ตัวกูของกูที่มันเต็มไปด้วยกิเลส ความอยาก ความยึดมั่นถือมั่น
ค่ะ ตัวปัญหาเลย
ใช่ครับตัวปัญหาเลย แต่คือตนที่มีธรรมะเป็นเนื้อหา หรือที่ท่านเรียกว่าตนธรรมะ คือการที่เราฝึกตนตามหลักธรรม จนธรรมะมันซึมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรา ตัวตนเราสอดคล้องกับธรรมะ อันนั้นแหละคือที่พึ่งแท้จริง
อ๋อ
ท่านเลยเปรียบว่าเรามีสองตน คือตนกิเลสกับตนธรรมะ เราต้องเลือกพึ่งตนฝ่ายธรรมะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ พอเข้าใจความหมายแล้วคำถามต่อมาก็คือทำไมพระพุทธเจ้าถึงทรงเน้นเรื่องนี้มากๆเลยคะ ดูเหมือนว่าการไปพึ่งสิ่งภายนอก มันน่าจะง่ายกว่าหรือเปล่าคะ อย่างการขอพร บนบานหรือพึ่งอำนาจอะไรพิเศษพิเศษที่หลายคนก็ทำกันอยู่
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ดีมาก เหตุผลหลักเลยนะครับที่พระองค์ทรงเน้นแบบนี้ ก็เพราะว่าสิ่งภายนอกทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ คนหรือแม้แต่อำนาจเหนือธรรมชาติอะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดล้วนไม่แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาที่เรียกว่าอนิจจังอะนะครับ มันพึ่งพาเป็นหลักประกันถาวรจริง ๆ ไม่ได้เลย
อืม จริงค่ะ
พระองค์ย้ำเรื่องนี้บ่อยมาก อย่างตอนที่พระสารีบุตร ซึ่งเป็นอัครสาวกที่เก่งมากๆ ปัญญาเยอะ สิ้นชีวิตไป
ค่ะ
พระองค์ก็ยังเตือนพระอานนท์เลยว่า นี่ขนาดของรักของหวงแหนที่สุดนะ ก็ยังต้องพลัดพรากจากไปเป็นธรรมดาเลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติของโลก ไม่มีอะไรที่เราจะไปยึดเหนี่ยวได้ว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไปจริง ๆ
จริงที่สุดเลยค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอนจริง ๆ แล้วพวกความเชื่อที่ว่าไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆ เช่นภูเขาป่าต้นไม้ใหญ่ๆล่ะคะ อันนั้นถือว่าเป็นการพึ่งที่ถูกไหม
พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเลยครับ ในธรรมบทบอกว่า คนจำนวนมากพอเจอความกลัวเจอความทุกข์ก็มักจะไปยึดเอาพวกนี้เป็นที่พึ่งภูเขาบ้าง ป่าไม้บ้าง สวนศักดิ์สิทธิ์เจดีย์ต้นไม้อะไรต่างๆ
ค่ะ เห็นบ่อย
ใช่ครับ แต่พระองค์ชี้ว่านั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมเลย เกษมคือปลอดภัยนะครับ นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด
ๆ อืม
เพราะสิ่งเหล่านั้นมันช่วยให้คนที่ไปยึดถือเนี่ยหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหมดจริง ๆ ไม่ได้ ที่พึ่งที่ปลอดภัยที่สูงสุดจริง ๆ ก็คือการเข้าถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ด้วยความเข้าใจที่ถูก แล้วก็การเห็นความจริงของชีวิตหรืออริยสัจสี่ด้วยปัญญาของเราเองครับ
แต่บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ แต่ถ้าไปขอพรกับเทพหรือพรหมที่เชื่อกันว่ามีอำนาจ มีฤทธิ์มากกว่าเราก็น่าจะพอช่วยได้บ้างหรือเปล่าคะ
ครับ ตามคำสอนแล้วเนี่ย แม้แต่เทพหรือพรหมที่อยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าเรานะ
ค่ะ
ท่านก็ยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมเหมือนกันครับ ท่านก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ยังหนีไม่พ้นความทุกข์ความแก่เจ็บตายแบบสิ้นเชิงไม่ได้
อ๋อเหรอคะ
ครับ เมื่อท่านเองยังต้องเจอสิ่งเหล่านี้อยู่ แล้วท่านจะไปช่วยให้คนอื่นหลุดพ้นจากวงจรทุกข์นี้ได้ยังไง
อืม จริงด้วยค่ะ
ดังนั้นการไปมุ่งหวังพึ่งอำนาจดลบันดาลจากข้างนอก การขอพรบนบานทำพิธีบวงสรวงต่างๆ เนี่ย มันจึงไม่ใช่ทางที่ถูก แล้วก็แก้ทุกข์ที่ต้นเหตุจริง ๆ ไม่ได้ครับ
มีคำสอนที่พูดถึงการพึ่งพาสิ่งที่นอกเหนือกฎแห่งกรรมโดยตรงเลยไหมคะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ
มีครับ พระองค์ก็ทรงชี้ว่าการกระทำบางอย่างที่มันไม่สอดคล้องกับหลักเหตุผล แล้วก็ไม่นำไปสู่การพัฒนาปัญญาเพื่อพ้นทุกข์เนี่ย อย่างเช่นการไปพึ่งหมอดู ดูฤกษ์ยามทำพิธีสะเดาะเคราะห์
ค่ะค่ะ
ปลุกเสกของขลังทำน้ำมนต์เป่ามนต์หรือแม้แต่การบนบานศาลกล่าวเนี่ย สิ่งเหล่านี้พระองค์จัดว่าเดรัจฉานวิชา
โอ้โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ หรือเรียกว่าเป็นมิจฉาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพที่ไม่ถูก เพราะมันตั้งอยู่บนความเข้าใจผิด เกี่ยวกับความเป็นไปของชีวิต หรือมิจฉาทิฏฐิ มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แล้วเผลอๆอาจจะนำชีวิตไปในทางที่ผิด หรือไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีได้ด้วยครับ
แสดงว่าหัวใจหลักจริง ๆ ก็คือการเข้าใจและยอมรับเรื่องกฎแห่งกรรม
ถูกต้องเลยครับ พระพุทธเจ้าทรงยืนยันหลักการว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ชีวิตเราสุขหรือทุกข์ที่เราเจอเนี่ย มันเป็นผลมาจากการกระทำคือกรรม ทางกาย วาจา ใจของเราเองเป็นหลัก
ค่ะ
ไม่ได้เกิดจากใครมาบันดาลหรืออำนาจไหน การเชื่อว่ามีผู้สร้างผู้บันดาลชีวิตเนี่ยเป็นความเห็นที่ไม่ถูก ซึ่งผู้ที่เข้าใจธรรมะเบื้องต้น ต้องละความเห็นแบบนี้ให้ได้ครับ
แล้วสุดท้ายจริง ๆ ความทุกข์ส่วนตัวมาก ๆ อย่างความแก่ ความเจ็บป่วย หรือความตายเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเจอเองไม่มีใครช่วยได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อันนี้ชัดเจนมาก พระองค์เปรียบไว้ว่า เป็นเหมือนภัยที่แม้แต่พ่อแม่ลูกที่รักกันมากๆ ก็รับแทนกันไม่ได้
ค่ะ
แม่จะแก่แทนลูกหรือลูกจะตายแทนพ่อแม่ไม่ได้ สุดท้ายทุกคนต้องรับผิดชอบต้องเจอความจริงเหล่านี้ด้วยตัวเอง การเตรียมตัวเตรียมใจด้วยการสร้างที่พึ่งข้างใน คือธรรมะในใจเราเนี่ย ถึงจะเป็นทางออกเดียวที่มันมั่นคงแน่นอนที่สุดครับ
พอเราเข้าใจแล้วว่าที่พึ่งจริง ๆ คือธรรมะ แล้วเราจะสร้างธรรมะให้มันเกิดขึ้นในตัวเราได้ยังไงคะ มีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนไหมคะ
แนวทางหลักเลยก็คือการดำเนินตามธรรมและวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงสอนทรงวางแนวทางไว้ครับ
ธรรมวินัย
ใช่ครับ พระองค์ตรัสไว้ชัดนะว่า หลังจากพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว ธรรมและวินัยเหล่านี้แหละ จะเป็นเหมือนศาสดา เป็นครูสอนพวกเราต่อไป
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตรัสอีกว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต การศึกษาปฏิบัติตามธรรมวินัย ก็เหมือนกับการมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนำทางอยู่เสมอนั่นเองครับ
แล้วหลักธรรมวินัยที่ว่าเนี่ยมีอะไรที่เป็นรูปธรรมบ้างคะ ที่จะช่วยให้เราพึ่งตนพึ่งธรรมได้จริง
ครับ มันมีหลายส่วนที่ต้องทำควบคู่กันไปนะครับ หัวใจหลักๆ เลยก็จะมี 1 คือการฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบันอย่างที่คุยกันไปเมื่อกี้เลยครับ คือฝึกรู้ตัวทั่วพร้อมในสิ่งที่กำลังเกิดกับกาย กับความรู้สึก กับความคิด กับสภาวะต่างๆ ในใจเราณตอนนั้นๆทำอย่างต่อเนื่องด้วยความเพียร
ๆ ค่ะ
ความเข้าใจที่ถูก เพื่อให้เท่าทัน ไม่หลงไปกับความชอบไม่ชอบ อันนี้คือการสร้างประทีปคือสติให้มันสว่างขึ้นในใจเราโดยตรงเลยครับ
อืม
2 คือการทำความเข้าใจความจริงของชีวิต อันนี้ต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นแจ้งในอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ4อย่าง ทุกข์คืออะไร เหตุเกิดทุกข์คืออะไร ส่วนใหญ่ก็คือความอยากความยึดมั่น สภาวะที่ทุกข์ดับไปคืออะไร นิพพาน แล้วก็หนทางปฏิบัติเพื่อไปถึงความดับทุกข์คืออะไรมรรค
ค่ะ อริยสัจสี่
ครับ รวมถึงต้องเข้าใจหลักปฏิจจสมุปบาทด้วย คือการที่สิ่งต่างๆ มันเกิดดับเป็นลูกโซ่ของเหตุปัจจัย พอเข้าใจกลไกนี้เราจะรู้ว่าต้องไปตัดวงจรทุกข์ตรงไหน
อ๋อ เข้าใจเหตุปัจจัย
ใช่ครับ พระพุทธเจ้าถึงกับบอกว่า ใครเห็นปฏิจจสมุปบาทก็เหมือนเห็นธรรม เห็นพระองค์เลยนะ
โห สำคัญมาก
ครับผม 3. คือการมองเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริง อันเนี้ยคือฝึกมองให้ทะลุไปถึงธรรมชาติแท้ๆของสิ่งต่างๆ ทั้งตัวเราที่ประกอบด้วยรูปเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรือขันธ์ห้าเนี่ย
ค่ะ
และสิ่งภายนอกที่เราสัมผัสผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่เที่ยง คือเปลี่ยนตลอด เป็นทุกข์ คือทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ ถูกบีบคั้น แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง คือไม่มีแก่นสารให้ยึดว่าเป็นเราเป็นของเราถาวรได้
ไตรลักษณ์
ใช่ครับ การเห็นแบบนี้บ่อยๆ มันจะช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้ครับ
แล้วการเข้าใจความจริงพวกนี้มันจะนำเราไปสู่อะไรคะสุดท้ายแล้ว
มันจะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดเลยครับ ของการปฏิบัติในพุทธศาสนา คือความหลุดพ้นของจิตใจที่มันมั่นคงไม่กลับไปทุกข์อีก หรือที่เรียกว่าเจโตวิมุตติ
เจโตวิมุตติ
ครับ นี่คือแก่นสารแท้ๆเลยนะ ของการดำเนินชีวิตตามรอยพระพุทธเจ้า ไม่ใช่แค่ว่าได้ลาภ ยศสรรเสริญ หรือแค่รักษาศีลดี มีสมาธิหรือรู้เยอะเท่านั้น
อ๋อ ไม่ใช่แค่นั้น
ไม่ใช่แค่นั้นครับ พวกนั้นเป็นองค์ประกอบ แต่เป้าหมายคือใจที่หลุดพ้น ซึ่งกุญแจสำคัญเลยนะ ที่จะไปถึงตรงนั้นได้คือการละความเพลิน นันทิ
ความเพลิน
ใช่ครับ ความเพลินความติดใจในอารมณ์ต่างๆ ที่เรารับรู้ผ่านทางตาหู จมูก ลิ้นกายใจเนี่ย เพราะไอ้ความเพลินนี่แหละ มันเป็นเชื้อให้เกิดความยึดติด และก็เป็นบ่อเกิดของทุกข์ไม่รู้จบเลยครับ
ฟังดูเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ แล้วมีเหมือนแผนที่หรือเส้นทางที่มันชัดเจนเป็นระบบไหมคะ ที่จะพาเราไปสู่การพึ่งตน พึ่งธรรม แล้วก็ความหลุดพ้นนี้
มีครับ ชัดเจนมาก นั่นคืออริยมรรคมีองค์ 8 หรือหนทางอันประเสริฐ 8 ประการ
มรรคแปด
ใช่ครับ นี่คือทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบแล้วก็ชี้แนะไว้ เป็นเหมือนแผนที่เหมือนคู่มือการเดินทางที่สมบูรณ์ที่สุดเลยสำหรับการพึ่งตนพึ่งธรรม มันจะมี 3 หมวดหลักๆนะครับ คือ หมวดปัญญา ก็คือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เข้าใจถูกเรื่องกรรม อริยสัจกับสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คิดออกจากกาม ไม่พยาบาท ไม่เบียดเบียน หมวดศีล ก็คือสัมมาวาจา พูดดี ไม่โกหก ไม่ส่อเสียด ไม่หยาบคาย ไม่เผลอเจ้อ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ ไม่ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ผิดกาม แล้วก็สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ ทำอาชีพสุจริต หมวดสมาธิ ก็คือสัมมาวายามะ ความเพียรชอบ พยายามละชั่วทำดี สัมมาสติ ระลึกชอบ ก็คือการฝึกสตินั่นเอง และสัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ คือฝึกสมาธิให้จิตสงบตั้งมั่น
ค่ะ ครบเลย
ครับ การฝึกฝนตัวเองตามองค์ประกอบทั้ง 8 นี้แบบบูรณาการกันไปเนี่ย คือกระบวนการทั้งหมดเลย ของการสร้างตนให้เป็นที่พึ่ง และสร้างธรรมให้เป็นที่พึ่งครับ
เป็นเส้นทางที่ครอบคลุมทุกมิติชีวิตจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ถ้าเราตั้งใจเดินตามทางนี้ ตามหลักพึ่งตนพึ่งธรรมอย่างจริงจัง ผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้ในชีวิตเราจะเป็นยังไงคะ จะทุกข์น้อยลงไหมคะ แล้วชีวิตจะพัฒนาขึ้นไหมอย่างไรบ้างคะ
เปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ แล้วก็เห็นผลได้จริงด้วย อย่างแรกเลยคือ ความทุกข์ทางใจเนี่ยจะลดน้อยลงอย่างชัดเจน
อืม ดีจังค่ะ
ครับ เพราะพอเราฝึกมองเห็นความจริงบ่อยๆ ว่า ทุกอย่างมันไม่แน่นอน ไม่คงทน ไม่ใช่ตัวตนให้ยึดมั่นเนี่ย ความยึดติดผูกพันหรืออุปาทานที่เราเคยมีต่อสิ่งต่างๆ ทั้งคน สัตว์ ของ หรือแม้แต่ความคิดความเชื่อเราเองเนี่ย มันจะค่อยๆคคลายลง
ค่ะ
พอความยึดมั่นมันลดลง พอเจอความเปลี่ยนแปลงเจอการพลัดพราก หรือความไม่สมหวัง ใจเรามันก็จะไม่ทุกข์หนักเหมือนเดิม มันจะมีความเข้าใจ มีการยอมรับได้มากขึ้น ทุกข์ก็จะเบาบางลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าเคยเปรียบไว้นะครับ ว่าความทุกข์ของผู้ที่บรรลุธรรมขั้นต้น คือพระโสดาบันเนี่ยเหลือแค่นิดเดียว เหมือนเศษดินติดปลายเล็บ เทียบกับทุกข์ของคนทั่วไปที่ยังยึดมั่นอยู่ ซึ่งมันมากมายเหมือนดินทั้งแผ่นดินเลย
โอ้โห ต่างกันเยอะมาก
ต่างกันมากครับ
แค่คิดว่าทุกข์ลดได้ขนาดนั้นก็เป็นกำลังใจมากๆแล้วค่ะ แล้วด้านอื่นๆล่ะคะ ชีวิตจะพัฒนาขึ้นยังไงอีก
ครับ การเดินทางบนเส้นทางนี้ มันคือการพัฒนาตนเองไปสู่ความสมบูรณ์ สู่ความหลุดพ้นโดยตรงเลยครับ
ค่ะ
คือระหว่างที่เราฝึกตามหลักพึ่งตนพึ่งธรรมเนี่ย คุณธรรมความดีงามต่างๆ มันจะค่อยๆ งอกเงยขึ้นมาในตัวเราเอง เป็นธรรมชาติเลย เช่น ศีลก็จะบริสุทธิ์ขึ้น มั่นคงขึ้น
อืม
การสำรวมระวังกายวาจาใจก็จะทำได้ดีขึ้น รู้จักประมาณในการกิน อยู่ใช้สอย ไม่ฟุ้งเฟ้อ แล้วก็จะมีความเพียรพยายามในการฝึกจิตให้ตื่นรู้อยู่เสมอ
ค่ะ
คุณสมบัติเหล่านี้มันล้วนเป็นเครื่องหมายของชีวิตที่พัฒนาแล้ว และก็เป็นปัจจัยที่นำพาเราเข้าใกล้ ความสงบสุขที่แท้จริง หรือนิพพานยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ อาจจะค่อยเป็นค่อยไปนะ แต่มันเป็นความก้าวหน้าที่มั่นคงยั่งยืน
นอกเหนือผลทางใจทางการปฏิบัติธรรมแล้ว มีผลดีต่อการใช้ชีวิตทั่วๆไปในสังคมหรือเรื่องทางโลกด้วยไหมคะ
มีแน่นอนครับ โดยเฉพาะการปฏิบัติตามหลักศีล5ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญเลยของการพึ่งตนพึ่งธรรมในระดับพฤติกรรม
ค่ะ ศีลห้า
ครับ คือการงดเว้นจากการเบียดเบียนชีวิตคนอื่น ไม่ฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการเอาของที่เขาไม่ให้ ไม่ลักทรัพย์ งดเว้นจากการประพฤติผิดทางเพศ ไม่ผิดลูกเมียเขา งดเว้นจากการพูดโกหกหลอกลวง ไม่พูดเท็จ แล้วก็งดเว้นจากการดื่มของมึนเมาที่ทำให้ขาดสติ
ค่ะ
เพราะเรามีศีลห้าเป็นพื้นฐานเนี่ย ชีวิตก็จะปลอดภัยจากปัญหาจากภัยเวรต่างๆ มากขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องคอยระแวงว่าจะไปทำผิดกฎหมาย หรือสร้างความเดือดร้อนให้ใคร สังคมก็จะสงบสุขขึ้นด้วยครับ ชีวิตโดยรวมก็จะราบรื่นมีความสุขมากขึ้น
จากที่ฟังมาทั้งหมดเนี้ยนะคะ ดูเหมือนว่าการเรียนรู้เข้าใจเรื่องพึ่งตนพึ่งธรรมเนี่ยจะสำคัญมากๆมากๆสำหรับชาวพุทธเลยนะคะ มันจำเป็นแค่ไหนคะ ถ้าสมมติว่าคนที่นับถือพุทธแต่ไม่รู้ไม่เข้าใจหลักนี้เลย มันจะส่งผลยังไงกับชีวิตเขาคะ
โอ้โห ถือว่าเป็นหัวใจหลักเป็นแก่นเลยครับจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลย เพราะนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้ให้เป็นเหมือนมรดกธรรม เป็นที่พึ่งโดยตรงเลยนะ ให้กับพุทธบริษัททุกคน
ค่ะ
การเข้าใจหลักนี้มันคือการวางฐานที่ถูกสำหรับการเดินทางออกจากทุกข์ทั้งหมดเลย การที่เราเข้าใจว่าต้องพึ่งการกระทำพึ่งปัญญาตัวเอง อาศัยธรรมะเป็นแนวทาง มันจะทำให้เราไม่หลงทางไปหาที่พึ่งข้างนอกที่มันผิดๆ
อืม
การเข้าใจธรรมโดยเฉพาะการเข้าใจกฎแห่งเหตุปัจจัย หรือปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นแกนของการพึ่งธรรมเนี่ยนะสำคัญขณะที่พระองค์เปรียบว่าเหมือนได้เห็นพระองค์เองเลยทีเดียว
แล้วถ้าชาวพุทธคนหนึ่งไม่เคยได้ยินไม่เข้าใจหรือไม่ได้เอาหลักนี้มาใช้เลย ผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นคืออะไรคะ
ผลเสียที่ชัดที่สุดก็คือจะยังคงติดอยู่ในวังวนของความทุกข์ต่อไปเรื่อยๆครับ
อืม
เพราะเมื่อไม่เข้าใจว่าสิ่งต่างๆ มันไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนให้ยึด ก็จะยังยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ พอสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไปไม่ได้ดั่งใจก็ต้องทุกข์ร่ำไป
ค่ะ วนลูปเดิม
ใช่ครับ วนลูปเดิมเลย นอกจากนั้นการไม่รู้จักที่พึ่งที่แท้จริงในตัวเองเนี่ยอาจจะทำให้หลงไปยึดที่พึ่งภายนอกที่ผิดๆอย่างที่คุยกันไปแล้ว
ค่ะ
เช่น เชื่อเรื่องโชคลาง อำนาจศักดิ์สิทธิ์ หรือไปทำพิธีที่ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ซึ่งทั้งหมดนี้มันตั้งอยู่บนความไม่รู้ ความเห็นผิด หรือมิจฉาทิฏฐิ
ค่ะ
แทนที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ ก็อาจจะยิ่งสร้างปัญหาสร้างกรรมไม่ดีเพิ่ม แล้วอาจจะนำพาไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดีหลังความตายได้ด้วย
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ พระพุทธเจ้าถึงกับเคยตรัสไว้ว่า สัตว์ที่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งเนี่ยมีจำนวนน้อยมากๆเลยนะ เปรียบเหมือนแค่ฝุ่นติดปลายเล็บ เทียบกับดินทั้งโลก
น้อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เหตุผลสำคัญก็เพราะความไม่เข้าใจในอริยสัจสี่ซึ่งเป็นหัวใจของการพึ่งธรรมนี่แหละครับ
มีบทสวดหรือพุทธวจนะสั้นๆ ที่เป็นเหมือนบทสรุป หรือเป็นหัวใจของเรื่อง พึ่งตน พึ่งธรรม ที่เราพอจะเอามาทบทวนเตือนใจตัวเองได้บ่อยๆ บ้างไหมคะ
ครับ บทที่ตรงที่สุดเป็นแก่นแท้เลยก็คือบทที่เราเริ่มคุยกันตอนแรกนั่นแหละครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ อัตตทีปาวิหรถะ อัตตสรณา อนัญญสรณา ธรรมทีปา ธรรมสรณา อนัญญสรณา
จงมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง จงมีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง ค่ะ เป็นคำที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ ควรค่าแก่การจดจำนำไปใช้มากๆ มาถึงช่วงท้ายของการคุยกันแล้วนะคะ ขอสรุปเพื่อความชัดเจนอีกครั้งค่ะ ว่าการที่เราเรียนรู้เข้าใจ แล้วก็ลงมือปฏิบัติตามหลักพึ่งตนพึ่งธรรมเนี่ย มันจะนำเราไปสู่การพ้นทุกข์หรือนิพพานได้จริงไหมคะ และกระบวนการมันเป็นยังไงคะ
ได้จริงครับ และเป็นหนทางเดียวโดยตรงเลย ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้เพื่อการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง
ค่ะ
กระบวนการปฏิบัติที่ครบวงจรเลยครับ กระบวนการทั้งหมดที่เราคุยกันมาไม่ว่าจะเป็นการใช้ปัญญาทำความเข้าใจความจริงของชีวิต ไตรลักษณ์ การฝึกสติให้รู้ทันกายใจอารมณ์ตัวเองในปัจจุบัน สติปัฏฐาน การเข้าใจกลไกเกิดดับของทุกข์ อริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท การค่อยๆ ลดละความติดใจ ความเพลิน นันทิ ความยึดมั่นถือมั่น อุปาทาน และที่สำคัญสุดคือการดำเนินชีวิตประจำวันให้สอดคล้องกับทางสายกลาง คือมรรคมีองค์ 8 ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบคือขั้นตอนของการพึ่งตน
ค่ะ
คืออาศัยความเพียรสติตัวเอง และพึ่งธรรมคืออาศัยปัญญา ความเข้าใจในความจริงเป็นแนวทางครับ
หมายความว่าการทำตามขั้นตอนเหล่านี้ มันเหมือนการค่อยๆ ถอนรากถอนโคนของทุกข์ออกไป
ถูกต้องครับ เปรียบเหมือนอย่างนั้นเลย การฝึกแบบนี้มันคือการเข้าไปแก้ที่ต้นเหตุของทุกข์โดยตรงเลย คือความไม่รู้ อวิชชา ความอยากตัณหา แล้วก็ความยึดมั่นถือมั่น อุปาทาน
ค่ะ
พอเราใช้สติใช้ปัญญา ตามรู้เท่าทัน แล้วก็ค่อยๆละ ค่อยๆคลายสิ่งเหล่านี้ออกไป เหตุแห่งทุกข์มันก็ค่อยๆหมดไป ผลคือความทุกข์มันก็ย่อมดับไปตามเหตุ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
นี่แหละครับคือสภาวะของนิพพาน คือความสงบเย็นจากไฟกิเลสไฟทุกข์ทั้งปวง พระพุทธองค์ทรงย้ำเสมอว่า พระองค์เป็นแค่ผู้ชี้ทางนะ
ค่ะ
การจะไปถึงที่หมายได้หรือไม่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจ การลงมือปฏิบัติของแต่ละคนเอง ไม่มีใครทำให้ใครพ้นทุกข์ได้จริง ๆ นอกจากการทำด้วยตัวเองครับ
แม้จากการที่เรามาคุยกันวันนี้มาแบ่งปันความรู้นี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การช่วยกันศึกษา รักษา แล้วก็เผยแผ่คำสอนดั้งเดิมของพระพุทธเจ้าให้ถูกต้อง ไม่ให้มันผิดเพี้ยนไปเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญมากในการสืบทอดพระศาสนา แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งเลย
ค่ะ
คนที่ทำแบบนี้นอกจากจะเกิดปัญญาความเข้าใจกับตัวเองแล้ว ยังเป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่ดี ที่จะนำพาตัวเองและคนอื่นๆ ไม่ให้พลัดหลงจากหนทางสู่นิพพานด้วยครับ
เป็นหลักการที่ลึกซึ้ง มีเหตุมีผลแล้วก็เป็นประโยชน์กับชีวิตจริง ๆ ค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้มีข้อคิดสุดท้ายฝากไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำกลับไปคิดทบทวนต่อไหมคะ
ครับ อาจจะลองกลับไปพิจารณากับตัวเองดูนะครับว่า ในเมื่อตนที่เราควรพึ่งพาอาศัย เป็นที่พึ่งที่แท้จริงนั้นคือธรรมะ
ค่ะ
แล้วในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้เนี่ยมีแง่มุมไหนของตัวตน หรือความเป็นเราที่เรากำลังยึดถืออยู่ ที่มันยังไม่ใช่ธรรมะแท้ๆหรือยังเจือปนด้วยความเห็นแก่ตัว ความยึดติดแบบผิดๆหรือความไม่รู้อยู่
อืม
เราจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยน ขัดเกลา หรือปล่อยวางตนส่วนนั้นได้ยังไง เพื่อให้ตนของเรามันกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมะ ซึ่งเป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดได้อย่างแท้จริง
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเองอย่างลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ
ยินดีเสมอครับ สวัสดีครับ